ถึงสนามแล้วนะครับ สิบห้า นาทีก่อนบอลเตะนะครับ บิ๊กแมตช์วันนี้ เมืองทองเปิดบ้านต้อนรับทีมที่รวยที่สุดในไทยนะ สองทุ่มครึ่งครับ บอลตกลงมาอีกหนึ่งรอบครับ เอ้ย ฝนตกลงมาอีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็ หนักเหมือนเดิมด้วยนะครับ มีแววแล้วว่านัดนี้น่าจะต้อง เลื่อนการแข่งขัน ได้ฟรีคิกมุมนี้
สรวิทย์ลงมายัง
ไม่ ปีที่แล้วฟ้องยิงเข้ามุมนี้ รอดู รอดู
สวัสดีครับ วันนี้ ไม่เจอกันนานทุกครั้งหลัง FIFA Day ด้วยความคิดถึงครับ วันนี้แมตช์ใหญ่ big match ประจำ day ที่ เก้า เราอยู่กันที่ ตลาดนัด เสาร์อาทิตย์ของเมืองทอง หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนบอลเตะ เดินไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าความคึกคักของวันนี้ สะเทือนมายังตลาดนี้เลยนะครับ คนเต็มไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม จัดไป โดนฝนไล่ที่นะครับ เลยต้องหนีเข้ามาในห้างนะครับ แต่ว่าความจริงตลาดมันก็ น่าเดินนะ แล้วของเยอะมากๆนะครับ ก็ใครที่มาดูบอลวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็แวะมาเดินรอฟุตบอลเตะได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับคอสโมเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หนึ่งทุ่มบอลเตะสองทุ่มฝนตกหนักมากนะครับ แต่ว่าดีละ รีบตกรีบหยุด เวลาการแข่งขันจะได้ แห้งทันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูว่าฝนตกก็เดี๋ยวเราก็จะ มุ่งไปที่สนามนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอฝนซาก่อนนะครับผม ถ้าในวันที่ฝนตกนะครับ เราก็สามารถเอารถมาจอดที่คอสโมแล้วก็เดินบนสะพานลอยฟ้าจากคอสโมนะครับมันไปถึงหน้าสนามได้เลยนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆแล้ว ไม่มีที่จอดก็สามารถเดินจากตรงนี้ไปได้นะครับ สะพานก็จะถึงหน้าสนามเลย
แต่ว่าวันนี้เราฝนเราแว้นมานะ แล้วฝนก็ซาแล้วด้วย ไปเจอกันที่สนามครับ ฝนตกอีกรอบนึงนะครับเตือนฝนนะครับ
ถึงสนามแล้วนะครับ สิบห้า นาทีก่อนบอลเตะนะครับ บิ๊กแมตช์วันนี้ เมืองทองเปิดบ้านต้อนรับทีมที่รวยที่สุดในไทยนะครับ แต่ว่าฟอร์มอ่อนที่สุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถิ่นเมืองทองนะครับ เราเลยพูดได้นะครับ ทีมอะไรบอกเข้าไป
บีจีปทุม
นั่นแหละครับ แต่เข้าไปในสนามครับ เจอกัน สิบห้า นาทีก่อนบอลเตะ เครื่องดื่มพร้อมครับ ใจพร้อม เป็นนัด แรกในบ้านฤดูกาลนี้นะครับ ที่คนเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นบิ๊กแมตช์แรก ของการเล่นในบ้านเมืองทองนะครับ เล่นมาทุกทีนี่นี่คือโคตรเงียบเหงา นัดนี้แม่งเหมือนแบบว่า หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ทุกทั่วมุมเลยนะครับ ที่จอดรถเต็ม ตั๋วเกือบหมด แต่อาจจะหมดแล้ว ฝนหยุดตกแล้วด้วย
ขาย
โห ไปรีบไปก่อนรีบไปก่อนเดี๋ยวจะได้ เฮ้ยใครพามาสระว่ายน้ำเนี่ย เข้ามาในสนามแล้วนะครับตอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป๊ะนะครับเดินเข้ามายังไม่ทันถึงที่นั่งนะครับผู้โฆษกสนามบรรยะประกาศ ขออภัยท่านแฟนบอล บี จี Muangthong เกมการแข่งขันไม่สามารถเตะในเวลาสองทุ่มได้ขออนุญาตเลื่อนไปเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ บอลจบห้าทุ่ม ชิบหาย
อีกหนึ่งชั่วโมงครับ
เดี๋ยวเราดูว่าเราจะไป ทำอะไรระหว่างเรานะอีกหนึ่งชั่วโมงอาจจะไปเล่นน้ำตรงสวนน้ำข้างหน้ารอนะครับ กำลังครึ่งหน้าแข้งเลยกำลังพร้อมโดด
มันโดนมันเป็นมือสาวเลยปะ
นักเตะเริ่มลงมาให้นะให้แฟนบอลชื่นใจครับเพราะว่าเงียบเหงามา เกือบครึ่งชั่วโมงครับ ค่อยมีอะไรดูกันหน่อยครับ ประเพณีหมุนบอลนะครับไม่ได้มีแค่ในเฉพาะบอลมัธยมนะครับ บอลอาชีพก็มีหมุนบอลนะครับหาลิง กีฬาสากลนะครับหมุนบอลหาลิง
ไหนอ่ะ
สองทุ่มครึ่งครับ บอลตกลงมาอีกหนึ่งรอบครับเอ้ยฝนตกลงมาอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็ หนักเหมือนเดิมด้วยนะครับมีแววแล้วว่านัดนี้น่าจะต้อง เลื่อนการแข่งขันแน่ๆนะครับผมว่า เพราะว่าของเก่ายังระบายไม่หมดนะครับของใหม่ก็ลงมาแบบว่า โคตรหนักเลยนะครับผม กำหนดการเดิมครับ เพียงแค่สิบนาทีจะเตะ แต่ว่าสักห้านาทีที่แล้วมีชุดใหญ่ลงมาไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยเพื่อนผมจะลองไปว่ายน้ำในสระละเอ้ยในสนามบอลละ ฟรีสไตล์เลย รอดูอีกสิบนาทีแต่ว่าเขา กางธงแล้ว มีลุ้น มีลุ้นตกอีกรอบหนึ่งอะตอนเนี้ย ลมเย็นที่ไหน โอเคเดี๋ยวไปรอดูครับอีกสิบนาที โยนโยน โยน เออได้ยินดีมาก เอาเก็บ โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
พูดดิ
เขาให้เราแวะซื้อไก่มากิน
confirm ครับเตะสามทุ่มฝนจะตกแล้วอีกหนึ่งรอบ ห้านาทีก่อนบอลเตะ เกมกำลังจะเริ่ม ไม่อวย ไม่อวยยศ สนามนี้ บี จี ไม่เคยมาชนะ เพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วย ถึงแม้จะมีบอลโค้ชบงโค้ชใหม่อะไรก็แล้วแต่ นัดนี้ เมืองทองโดนคาบ้าน เออ
ได้ได้ได้คาบ้าน
สองศูนย์
ไม่อวยสองหนึ่งไป
สามสอง
เมืองทองเหรอ
ฝนตก แต่ว่าสนามยังเล่นได้ รอดูครับ
ปรเมศยิงโชว์หนึ่งหนึ่งลูก
เก้าสิบนาที นับบัดนี้เป็นต้นไป กะดีๆกะดีๆ สิบห้านาทีผ่านครับ ต่างคนต่างมีโอกาสยิงคนละหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่ตรงกรอบ ขู่แล้วนะ ขู่แล้วนะ หน้าแดงแล้วนะ ร้อนจัด
มันก็อยู่ตรงนี้เธอก็ต้อง
นาทีที่ยี่สิบสามครับ ขึ้นนำจากรานิว
อุลตร้าแมนเนี่ย
แต่บอกเลยว่าถ้าไม่โดนยิง เมืองทองไม่มีทางยิงได้
กิเลนไม่
อันนี้พูดตรงเลย
กิเลนไม่ตื่น
แล้วเดี๋ยวคนที่จะมีโอกาสถูกต้องนะครับ สามสอง เอาไม่มีไม่มีทางจบหนึ่งศูนย์ ถ้าจบหนึ่งศูนย์นะ เอาเท้าไอ้ปอนมา ตรงนี้ได้เลย
ได้ไม่จบหนึ่งศูนย์แต่จบหนึ่งหนึ่ง
รอดู นี่กูแบบตลก แต่ความจริงเศร้าอยู่นะ ป่วยทำเหี้ยอะไรกัน
แบงค์โชว์
โป้งขอบขอบคุณน้ำ ขอบคุณน้ำ
นิดเดียว
มึงไม่ต้องหยุดนะ ไอ้โนสดา มึงไม่หยุดก่อนนะ ไอ้โนสดา ไม่ต้องหยุด มึงไม่ต้องหยุด
อารมณ์ติดไปนิดนึงครับ เยี่ยปั่นไม่ยิงว่ะแซมไม่ยิงว่ะ เรายิงกี่ลูก
อีกห้านาทีจะจบครับ
เรายิงกี่ลูกโยนอีกแก
โคตรหงุดหงิดเลย
Muangthong บอลโยนครับ
งงว่า
สวย
เล่นเกมลุกแบบไหนซ้อมแบบไหน
ไอ้ยา
เห็นแม่งจะโยนโยนโยน
โอ้เข้ามือ เข้ามืออ่ะ
จบครึ่งแรกหนึ่งศูนย์
ที่เชียงรายไง
อาลีโอตาโคนอฟ
ดำ ดูดิมันดำ
สเตามาซ้าย พี่โอ๊ตกูลงมาเหมือนเดิม ไม่เกินใจเขาไม่มีอะไรเลย มึง
เราไม่มีอะไรกว่า
มึงเกมลุกอะ รู้แล้วนะว่ารับแล้วมันไม่รอด
ในช่วงต้นครึ่งเวลานะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเกมการแข่งขันในนัดต่อไป
โอเคป่ะจีหอย
ไอ้จี้หอยเดี๋ยวเอาเพื่อนผมไปคุมแทน
ของเมืองทองยูไนเต็ด จะเกิดขึ้นในวันพุธที่ยี่สิบสาม
มาแล้ววอร์มแล้ววอร์มแล้ว
ตุลาคมในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
วอร์มคนเดียว
เมืองทองจะลงเล่นเอ
สเตากลับไปซ้ายแล้วเล่นเกมลุกดี
เอฟ ซีแชมเปี้ยนส์ลีกสองครับพบกับเซบู
ดีกว่าอาลีเยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เอฟซี ในวันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมในเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
จีหอยอย่าอย่าติ๋มอย่าติ๋มแต่จะมาต้ามาต้า บีบแล้ว
มาตาบีฟเอง
ขออนุญาตเยี่ยวก่อน
ลงเองกับมือ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับครึ่งหลัง
และจะกลับมาเล่น
ว้าวจบครึ่งแรกแล้วนะครับ ผมเดินไปบอกจีหอยแล้วเรียบร้อยว่า เดี๋ยวเอาสเตามาแทนซ้ายนะครับแล้วก็กลับมาเล่นหลังสี่ แล้วก็เอาฟองขึ้นไปเล่นหน้าเป้านะครับพี่ฟองของเราแล้วก็ซีโฟลงมาเล่น ตรงกลางแทนนะครับ สามสอง โดนแน่บีจี เอ้ยอันนี้ผมฝันอยู่หรือเปล่าวะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้ว เสียงหมดแล้วครับ ผิดแผนครับเกมหลังอะไรเกมครึ่งหลังอะไรจะเริ่มขึ้นนะครับ เอาปุรเชษฐ์ทอดสนิทออกนะครับแล้วก็ คณะคำยกลงมาแทนนะครับ
และคุณธีรวัฒน์สุขแท้นะครับคุณธีรวัฒน์สุขแท้นะครับ
เฮ้ยเอ้า
ทำบัตรประชาชนหล่นนะครับเดี๋ยวมารับที่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ผม
ผมนะครับ
ตกใจคิดว่าได้เสื้อ
คุณธีรวัฒน์สุขแท้นะครับ
เจอกันข้างหลังครับเต็มที่
ทำบัตรประชาชนหล่นไว้นะครับเดี๋ยวยังไงมารับที่ผมนะครับ
ตะโกนเชียร์เหมือนเดิม ลุย ได้ฟรีคิกมุมนี้
สรวิทย์ลงมายัง
ไม่ปีที่แล้วฟองยิงเข้ามุมนี้ รอดูรอดูปรเมศ ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
ยัง
มาจ้าจานนม
อยู่น้ำ
ดีแล้วไอ้เหี้ยช่างแม่งเถอะ เอ้ยจานนุ่ม
มาจริงๆนะ
ดีแล้วดีแล้ว กูแฟนแมงทอง
แฟนเด็กทอง
เออแฟนแมงทอง จานนุ่ม
ตีโล
โอ้ย
ว่าชนะสองหนึ่งอย่างที่บอก โอ๊ตยิง
ชิป มันมั่นใจมากเลย เกมแม่งเล่นมาประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนาทีอ่ะ เข้ากันแบบ ถึงลูกถึงโคนตลอดอ่ะแต่ใบเหลืองยังไม่ออก
นุกหนับจัดกรรมการลืมพกมาลืมพกมา
คือมันแบบ
เสื้อ
ไม่ออกสักฝั่งอ่ะแล้วควรจะได้ก็ไม่ให้อ่ะ
บอลฟรีสไตล์
ตัวเต็มตัวเต็ม มึงจะเปล่าครับ สิบนาทีสุดท้ายไม่รวมทดเวลาครับ เมื่อกี้บีจีส่งบอลเข้าตะข่ายไปแล้วแต่ว่าล้ำหน้า ทำให้สภาพผมต้องอยู่แบบนี้ จบเกมครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีอะไรอยากจะพูดมากไหมแต่ว่าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในสนามที่ไม่มีในไลฟ์สด ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ หนึ่งหนึ่งแต่ว่า คนยังแน่นสนามอยู่มันยังลุกไม่ไหว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนปิดคลิป จบเกมครับอย่างเป็นทางการฝนก็ยังตกอยู่นะครับยังไม่หยุดแล้วก็ บิ๊กแมตช์นี้ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับ เล่นในบ้านเราก็ยัง ทำสถิติ ก็ยังเดินต่อไปนะครับสถิติ บี จี ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับที่ Thunderdome Stadium นะครับแต่ว่า เราอ่ะ ควรที่จะได้สามแต้มในเกมนี้นะครับ ไม่ควรที่จะไปเล่นเกมรับ เพื่อที่จะเอาแค่หนึ่งคะแนน แทนที่จะ เอาตัวรุกลงมาเพื่อที่จะ สร้างเกมรุก แต่ไม่ทำ กลัวไม่กล้าแลก ก็ ไม่เป็นไรครับบอร์ดเขาก็คง รู้อยู่แล้วคงเตรียมตัวแล้วแหละว่า ว่ามันเป็นยังไงต่อ ผลงาน
โดดเด่น
นัดหลัง ยัง ไม่แพ้แพ้แค่นัดเดียวก็จริงแต่ว่า เกมตกค้างก็เยอะอะไรหลายอย่าง ขอให้ ความมั่นใจของนักเตะกลับมาเร็วๆนะครับแล้วก็ลองให้โอกาสคนที่ยังไม่เคยลองบ้างตอนนี้ก็เสียใจนิดนึงนะครับบรรยากาศก็อุตส่าห์คนมาเกือบหมื่นนะครับแต่ว่าไม่ได้สามแต้มไปฝากแฟนบอลนะครับไม่เป็นไรนัดหน้าเรามีเล่น เอ ซี แอล สอง นะครับเจอกับทีมฟิลิปปินส์เซบูนะครับใครที่มีลูกมีหลานนะครับพาไปนะครับเด็กนักเรียนเข้าฟรีพบกับประชาชนแล้วไปเจอกันนะครับวันพุธตรงกับวันหยุดมากันเยอะๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ รบกวนฝากกดติดตามนะครับ ตรงนี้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 นะครับผม เจอกันบ๊ายบาย